สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกพูดเกาหลีกันดีกว่าเนาะมาแต่งประโยคพูดเกาหลีกันนะคะ ในส่วนของจุดๆๆจะตายอยู่แล้ว อย่างเช่นหิวจะตายอยู่แล้ว อิ่มจะตายอยู่แล้ว โอ้ยมีความสุขจะตายอยู่แล้ว ในภาษาเกาหลีนะคะ พูดยังไงเรามาเรียนรู้กันในคลิปนี้เนาะอ่ะมาดูกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น pattern นะคะ การใช้นะคะอ่ะตรงนี้ธงหรือฮองตรงนี้นะคะ มีที่มานะคะทุกคน ธงตรงนี้นะคะ มาจากธงซาอ่าพายซูมนิดนึงแล้วกันเนาะ ธงตรงนี้นะคะ มันมาจากธงซานะคะ ธงซาคือกริยาที่แสดงการกระทำ เช่น กิน นอน นั่ง เล่น พวกนี้นะคะ ส่วนฮอง ฮองตรงนี้นะคะ มาจากฮองยงซา ฮองยงซานะคะ คือกริยาบอกสภาพนั่นเองเนาะอ่าอย่างเช่น ดีใจ มีความสุข อารมณ์พวกนี้นะคะ ซึ่งส่วนมากเวลาที่พายเห็นเนี่ย พายจะเห็น อา อ ซ อา อ เฮ ซ ชุเกตตา ที่แปลว่าจุดๆๆจะตายอยู่แล้วเนี่ย พายมักจะเห็นมันใช้กับฮองยงซามากกว่านะ แต่ว่าก็มีบางคำนะคะที่สามารถใช้กับธงซาได้ด้วยเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะ ไอ้ตรง อา อ ซ ชุเกตตา ตรงนี้แหละค่ะ ที่พายบอกว่ามันแปลว่า จุดจุดจุด จะตายอยู่แล้วนั่นเองนะคะอ่า 죽겠다 ซึ่งนิดนึงเนาะ ตรง 죽겠다 ตรงนี้ค่ะ 죽겠다 ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราเอาไปพูดเนี่ยผันนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันก็จะผันได้เป็น 죽겠어요 อ่า 죽겠어요 อันนี้ก็เป็นความสุภาพแบบทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้พูดกับเพื่อนเนี่ย มันก็จะเป็น 좋겠어 좋겠어 ก็คืออันนี้เป็นรูปพันไม้นะคะ พูดกับคนสนิทเนาะอ่าเหมือนกันไม่มีหางเสียงนะคะ เราลองมาแต่งประโยคกันนิดนึงได้ไหม เรามาแต่งประโยคนิดนึงนะคะ อย่างเช่นพายบอกว่า โอ้ย มีความสุขจะตายอยู่แล้วนี่อ่ะคำว่ามีความสุขคืออะไรเอ่ย มีความสุขคือ 행복하다 ใช่ไหมคะ 행복하다 อ่ะ 행복하다 นะคะ แปลว่ามีความสุข พายจะต้องเอาฮาดาตรงเนี้ย 행복하다 นะคะ ขั้นตอนแรกพายจะเอามาผันกับ อา อ แฮซอ ตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่ง อา อ แฮซอ ตรงนี้นะคะ เราสามารถดูวิธีการผันพวกเนี้ยในเอ่อคลิปที่พายสอนการผันรูปโยได้นะ อา โย อ โย แฮโย ได้นะคะ มันใช้หลักการเดียวกันนะคะ ตรงนี้ 행복하다 นะคะ ผันกับ อา อ แฮซอ ชุเกตตา นะคะ มันก็จะได้เป็น 행복해서 죽겠어요 อืม ได้แล้วนะคะ ก็เป็น 행복해서 죽겠어요 ก็คือทำไมเอ่ย มีความสุขจนจะตายอยู่แล้ว อ่า อารมณ์นี้นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ พายจะบอกว่าหิวจนจะตายอยู่แล้ว อ่า พายจะบอกว่าหิว หิวจนจะตายอยู่แล้วนะคะ คำว่าหิวเนี่ยคือคำว่า แพ 고프다 นะคะ 배고프다 เนาะ ตรงนี้นะคะก็ผันเป็น 배고파 อ่า ตรงนี้นะคะ ผันเป็น 배고파서 배고파서 죽겠어요 อ่า 죽겠어요 ได้แล้วนะคะ 배고파서 죽겠어요 ก็คือหิวจะตายอยู่แล้วค่ะ อ่า 배고파서 죽겠어요 หิวจะตายอยู่แล้วค่ะ แนวนี้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นวิธีการใช้เนี่ยก็เรากำหนดมาก่อนว่าจะมีตัวกริยาอะไร เราจะบอกว่าจุดๆๆจะตายอยู่แล้ว ไอ้จุดๆๆตรงเนี้ยจะเป็นคำกริยาอะไรนะคะ หิว มีความสุขอะไรเงี้ยได้หมดเลย หรือดีใจจะตายอยู่แล้ว คิดถึงจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามันนะคะมาผันกับไวยากรณ์ อา อ แฮ ซอ 죽겠다 ซึ่งพอผันปุ๊บเนี่ย 죽겠다 ตรงเนี้ยเวลาที่เราเอาไปพูดอะค่ะ ถ้าเราพูดกับคนอื่นก็เป็น 죽겠어요 พูดกับคนสนิทก็เป็น 죽겠어 แต่บางทีก็เป็น 죽겠다 แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเราพูดกับตัวเองอย่างเช่นแบบเรานั่งอยู่ใช่ไหมแล้วเราอาหารนานมากแล้วเราก็แบบหิวอะ 배고파서 죽겠다 ก็คือหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ่านี่คือเราพูดกับตัวเองเนาะประมาณนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตรงนี้เป็น pattern ที่พายเขียนเอาไว้ให้ทุกคนดูนะคะ แต่อันนี้เป็นการลงท้ายแบบไพมันนะคะ เราใช้พูดกับคนสนิทเท่านั้นเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ 좋아서 죽겠어 좋아서 죽겠어 นะคะ ตรงนี้ก็มาจากอะไรเอ่ย มาจาก 좋다 นั่นเองนะคะ อ่า มาจาก 좋다 ซึ่ง 좋다 เนี่ยมันแปลว่าดีก็ได้หรือแปลว่าชอบก็ได้นะคะ ตรงนี้พายให้แง่ความหมายของมันคือชอบนะคะ คือชอบจะตายอยู่แล้วเนี่ย 좋아서 죽겠어 ชอบจะตายอยู่แล้ว อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไป 행복해서 죽겠어 행복해서 죽겠어 คือมีความสุขจะตายอยู่แล้ว อย่างเช่น เราซื้อบั้มศิลปินเยอะมาก แล้วเราได้ได้ทรายค่ะ ได้ทรายกัน อ่า ได้ทรายแบบตัวต่อตัวเลย แล้วเราบอก 행복해서 죽겠어 คือแบบ โอ้ย มีความสุขจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ อารมณ์นี้นะคะ ซึ่งไอจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มันก็แทนความหมายว่ามากๆเนาะ อย่างเช่น 좋아해 좋아서 죽겠어 นะคะ ก็คือชอบจะตายอยู่แล้ว ก็หมายถึงชอบมาก ชอบจนจะตายแล้วเนี่ย หรือ 행복해서 죽겠어 มีความสุขมาก มีความสุขจะตายอยู่แล้ว ก็หมายถึงมีความสุขมากนั่นเองนะคะ อารมณ์นี้เนาะ ตรงนี้ถ้าใครอยากให้มันสุภาพหน่อยแล้วก็ใส่โยลงท้ายได้นะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ บอกว่าอะไรเอ่ย 보고 싶어서 죽겠어 ตรงนี้นะคะ มันก็มาจาก 보고 싶다 นั่นเอง มาจาก 보고 싶다 นะคะ ที่แปลว่าคิดถึงเนาะ แล้วเขาก็ผันกับไวยากรณ์ อา อ ซ ตรงนี้นะคะ 보고 싶어서 죽겠어 ก็แปลว่าคิดถึงจนจะตายอยู่แล้ว ก็แปลว่าคิดถึงมากนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 먹고 싶어서 죽겠어 อยากกินจะตายอยู่แล้วเนี่ย อารมณ์นี้นะคะ อันนี้ก็มาจาก 먹고 싶다 นั่นเองนะคะ 먹고 싶다 เนาะแล้วเราก็ตัด 다 ทิ้งนะคะ ผันกับ 아어서 죽겠어 นั่นเองเนาะถ้าอยากให้มันสุภาพก็ใส่ 요 ลงท้ายได้นะคะ 먹고 싶어서 죽겠어 อยากกินจะตายอยู่แล้วเนี่ยหรือเป็น 먹고 싶어서 죽겠어요 อยากกินจะตายอยู่แล้วค่ะอารมณ์นี้นะคะก็หมายถึงอยากกินมากเนาะอ่ะต่อไปนะคะ 졸려서 죽겠어 졸려서 죽겠어 นะคะอันนี้มาจาก 졸리다 แปลว่าง่วงนอนอ่ะแปลว่าง่วงนอนนะคะผันกับ 아어서 ได้เป็น 졸려서 นะคะ 졸려서 죽겠어 ก็คือง่วงจะตายอยู่แล้วอ่ะอ่ะแต่ถ้าเราใส่ 요 เข้าไปก็คือง่วงจะตายอยู่แล้วค่ะอารมณ์นี้นะคะคือง่วงมากเนาะต่อไปนะคะ 하고 싶어서 죽겠어 ก็คืออยากทำจนจะตายอยู่แล้วอยากทำจะตายอยู่แล้วอยากทำมากนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มาจาก 하고 싶다 นั่นเองนะคะที่มีความหมายว่าอยากทำเนาะก็คืออยากทำมากอยากทำจนจะตายอยู่แล้วอ่ะอารมณ์นี้นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะ 시끄러워서 죽겠어 시끄러워서 ตรงนี้นะคะมาจาก 시끄럽다 นะคะแปลว่าเสียงดังหนวกหูนั่นเองนะคะสมมติว่าเราอยู่หอใช่ไหมแล้วข้างบนเนี่ยโอ้โหเสียงดังหนวกหูมากแบบหนวกหูมากหนวกหูจนจะตายอยู่แล้วก็คือ 시끄러워서 죽겠어 ก็คือโอ้ยเสียงดังจะตายอยู่แล้วหนวกหูจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะคะ 시끄러워서 죽겠어 หนวกหูจะตายอยู่แล้วอารมณ์นี้นะคะต่อไป 배고파서 죽겠어 อันนี้คือหิวจะตายอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็มาจาก 배고프다 นั่นเองนะคะแปลว่าหิวผันกับ อา อ อา อ 해서 죽겠어 นะคะก็คือจะตายอยู่แล้วเนาะ 배고파서 죽겠어 หิวจะตายอยู่แล้วหิวมากอารมณ์นี้นั่นเองนะคะอ่ะก็ประมาณนี้ต่อไปค่ะ 아파서 죽겠어 아파서 죽겠어 ตรงนี้นะคะมาจาก 아프다 นะคะแปลว่าเจ็บเนาะ 아파서 죽겠어 เขาแปลว่าเจ็บจะตายอยู่แล้วเจ็บมากนั่นเองนะคะ 아파서 죽겠어 เจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ยอารมณ์นี้นะคะต่อไป 짜증나서 죽겠어 짜증나서 นะคะมาจาก 짜증나다 นะคะอืม 짜증나다 แปลว่าหงุดหงิด 짜증나서 죽겠어 ก็คือหงุดหงิดจะตายอยู่แล้วอะสมมติว่าเราต้องไปฟังคนที่เราไม่ชอบหน้าพูดใช่ไหมคะแล้วก็อืมหงุดหงิดหงุดหงิดจะจะตายอยู่แล้วเนี่ย 짜증나서 죽겠어 อ่ะก็คือแบบหงุดหงิดจะตายอยู่แล้วอารมณ์นี้นั่นเองนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับไวยากรณ์วันนี้ที่พายเอามาสอนนะคะก็มันเป็น pattern นั่นแหละนะคะมีคำนามไอ้ตัวคำกริยาอยู่ข้างหน้าที่เราบอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยจะตายอยู่แล้วนั่นเองนะคะหิวจะตายอยู่แล้วดีใจจะตายอยู่แล้วหงุดหงิดจะตายอยู่แล้วเจ็บจะตายอยู่แล้วนะคะก็คือมีคำกริยาตั้งต้นมาให้ก่อนเนาะแล้วเราก็ผันเป็นอาซออซอแฮซอแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็น 죽겠어 นะคะถ้าเราอยากให้มันสุภาพก็เป็น 죽겠어요 ถ้าเราพูดกับคนสนิทก็เป็น 좋겠어 นั่นเองนะคะ มันมาจาก 좋겠다 เนาะ แต่เราก็สามารถใช้ลงท้ายแบบ 좋겠다 ได้นะคะ 좋겠다 แบบนี้ สามารถใช้ลงท้ายแบบ 좋겠다 แบบนี้ได้เวลาที่เราพูดกับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นก็ในคลิปนี้นะคะพายสอนถึงเท่านี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบก็เม้นบอกกันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เอาเรื่องไหนมาสอนก็เม้นได้เนาะ ถ้าพายสะดวกเดี๋ยวพายจะรีบทำออกมาให้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์หรือว่าสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ PASAKAOLEENARU เลยนะคะ หนังสือสรุปภาษาเกาหลีก็จะสรุปเป็นภาษาไทยให้ แล้วก็มีคลิปประกอบการสอนให้ด้วยนะคะ เรียนภาษาเกาหลีออนไลน์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เบื้องต้นสอนให้เลยนะคะ ก็สามารถทักแอดมินมานะคะ เพื่อดูรีวิวนักเรียนได้เช่นเดียวกันเนาะท่านก็ในคลิปนี้พายสอนถึงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ